สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตี้ฟรีแมนนะครับใน CFM SUPHANBURI นะครับ วันนี้นะครับเราได้รถที่เรียกว่า limited มาคันหนึ่งนะครับ เป็นเล็กพริกขี้หนูแต่ limited edition นะครับ อ่าหล่อๆเลยครับลำนี้ กริบกริบวิ่งน้อยๆครับ นี่เลยครับ วันนี้อยู่กับ Sportster ครับ คันนี้เป็น Sportster ครบรอบ Anniversary นะครับ ห้าสิบ ปี Sportster นะครับ อ่า ปี สองพันเจ็ด ครับ ดูครับท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สองพัน คันทั่วโลกนะครับ อ่าหนึ่งในนั้นในหนึ่งใน สองพัน เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ CFM สุพรรณครับนี่ คันนี้นะครับเป็นคันที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ อ่าเขาจะมี plate number บอกเลยนะครับ ว่า ห้าสิบ ปีนะครับ Anniversary นะครับ Sportster นะครับ ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากๆ เพราะเป็นรถสะสมนะครับ วิ่งมาแค่ สองพันหกร้อย นะครับ เจ็ดสิบเก้า ไมล์เท่านั้นเองนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ Evolution นะครับ ฟังเสียงดู เป็นไงครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร Sportster ห้าสิบ ปี นี่นะครับ สีส้มดำหล่อๆนี่ครับ โลโก้ทองแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ เอาไปเลยที่ราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ผมนะครับอาร์ตี้ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเก้าสาม สอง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  นะครับ หรือเจ๊ติ๋มครับ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสามเจ็ด ห้าห้าสี่ห้า นะครับ อ่าคันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่เรียกได้ว่าเอาไปจอดหล่อๆในห้องแอร์ได้เลยนะครับ เป็นรถสะสมหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Harley Davidson Sportster นะครับ นี่มาพร้อมชิวหน้าและพิงหลังนะครับ รถคือรถ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า รถเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วอ่ะท่านผู้ชมวิ่งแค่ สองพัน ไมล์เองนะครับ คือเป็นรถสะสมจริงๆนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ เครื่องโครเมียมด้วยเงาๆเลยนะครับ มาพร้อมปลายท่อแวนไฮด้วยนะ คือจริงๆมันไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะนะครับ รถมันเป็น limited อะท่านผู้ชม แค่จอด ขึ้นแม่แรงนะครับ โชว์โลโก้ทองทองโหหล่อแล้ว ใครมากินเหล้าที่บ้านนี่โหหล่อเลยถ้าท่านผู้ชมซื้อไปจอดอะนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เราเลย CFM SUPHANBURI นะครับ ห <coughs> รือจะทักกันเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ครับ CFM SUPHANBURI นะครับ สามารถ inbox กันเข้ามาถามได้นะครับ เพราะรถเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ เงินสดได้นะครับ และผ่อนได้มากสุดถึง หกสิบ งวดนะครับ ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าของ Limited Edition ต้องทักหาเราเลย CFM SUPHANBURI นะครับ อยากจะชมตัวจริงมาดูรถกันก่อนก็ได้นะครับ มาดูรถมาดูอะไร พิมพ์ Google Map ครับ CFM SUPHANBURI นะครับ สามารถมาถึงตรงนี้ได้เลยมา ลองนั่งลองคร่อมลองจับเนี่ยได้เลยนะครับ มาชมตัวจริงให้ชอบและค่อยตัดสินใจนะครับ รับประกันเครื่องยนต์อีก ห้า เดือนนะครับ ทาง CFM เรา รับประกันว่า ซื้อไปนี่ ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้เลยนะครับ ที่ CFM SUPHANBURI นะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ